วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆท่านนะครับ วันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับกับวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่ฝั้นนะครับ วันนี้ก็มาเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะครับ มารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ วันนี้มาเปิดกันต่อนะครับกับวันนี้ก็ สิบห้า รายการนะครับ วันนี้ขอเปิดประมาณ สิบห้า รายการนะพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มครับ มาลุยรายการแรกรายการ ที่หนึ่งกันเลยครับพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่หนึ่งครับ เปิดขึ้นมาครับพี่ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับ เดี๋ยวน้องขออนุญาตเปิดให้รับชมนะครับ ได้รับชมความสวยกันทุกองค์นะพี่นะ เดี๋ยวซีลให้ใหม่พี่ชายนะครับ นี่ฮะ มารับชมความสวยพี่เนื้อทองแดงซาตินนะฮะ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ลงยาเหลือง รุ่นนี้ถือว่าคมมากนะพี่นะ เหรียญคมมากพี่เลขคนเบอร์สามหนึ่งครับ ลงยาเหลือง ดูหน้าปู่พี่ หน้าหลวงปู่คมๆครับพี่ชายนะฮะ ดุดเหรียญมีชีวิตนะฮะ รายการนี้แบ่งปันเบาครับ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งฮะ รุ่นนี้ราคาจองอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ไม่รวมจะส่งนะพี่นะ อันนี้คือราคาวัดนะครับ ส่วนน้องเปิดองค์นี้ให้ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งนะฮะ อย่าต่อน้องเลยพี่นะ สำหรับรายการที่น้องลงราคามานี่ฮะ บอกเลยว่าถือว่าเป็นราคาพิเศษแล้วพี่นะ ถือว่าเป็นราคาพิเศษสุดๆแล้วครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่สอง รายการที่สองเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาเรืองแสงฮะ นี่ฮะ เนื้อทองแดงรมดำลงยาเรืองแสงครับพี่ชายนี่ครับ นี่ฮะ โอ้โห เหลืองแสงนะ รายการนี้ได้คนเบอร์ที่สามสิบหกรวมกันที่เก้าพี่ชาย รายการเรืองแสงน้องก็แบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทฮะ สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชาย รายการที่สองนะครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่ชายนะฮะ สำหรับรายการถัดไปนะครับ เป็นรายการที่สามนะฮะ โอ้โห รายการที่สามเป็นเนื้อนวะโลหะหน้ากากเพชรนะครับ ลงยาพระพรหมพี่ เลขคนเบอร์หมายเลขแม่ทัพครับ หมายเลขหนึ่งพี่ชายนะครับนะ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเพ้นเสมือนมากนะครับ เพ้นเสมือนจริงมาก เหมือนหุ่นขี้ผึ้งเลยพี่ชายนะฮะนี่ต้องยอมรับในสำหรับรุ่นนี้นะพี่นะ แบ่งปันให้พี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแม่เลขหนึ่งด้วย เลขแม่ทัพด้วย เนื้อนวะนะพี่จ๋า องค์นี้สวยๆเลยนะครับนะ เอาไป ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชาย รายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับโอ้โหรายการที่สี่เปิดขึ้นมาพี่เนื้อทองแดงลมดำเนี่ยฮะหน้ากากตะปูสังขวนอนหลังยันช้างติดมวลสารผงงาช้างพี่โอ้โหพี่ สวยจริงฮะรายการนี้สวยจริงพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลขตองหนึ่งฮะรายการที่สี่ครับตอกกรรมการตอกช้างครับ นี่ฮะมวลสารผงงาช้างพี่ชายพร้อมเลเซอร์นี่ฮะยันช้างครับนี่รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับเลขค้นเบอร์ตองหนึ่งนะเอาไปห้าร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับผมนะฮะรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาเขียวเหนียวซับ นะครับขออนุญาตตัดให้พี่ได้รับชมนะฮะลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะคุยพื้นสวยๆเลยพี่ชายนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสามสิบเก้าครับรายการที่ห้าครับ งามๆพี่ชายนี่ฮะ โอ้โหนะสวยนะพี่นะรายการนี้ฮะ รายการนี้น้องขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับรายการที่ห้านะครับต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรนะครับหลังเรียบติดมวลสารสามชนิดครับพี่ชายนะครับติดจีวรหลวงปู่เลี่ยมกรอบทองฮะรายการที่สวยเลยพี่ชายรายการที่หกนะครับติดจีวรหลวงปู่และผงทองคำแท้ผงพุทธคุณร้อยแปดนะครับแล้วก็ผงงาช้างครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการนี้ขอห้าร้อยบาทเหมือนกันนะพี่ชายรายการที่หกนะครับรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับต่อมาครับรายการถัดไปนะพี่จ๋ารายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินลงยาม่วงนะครับจีวรส้มคุยพื้นสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้ผมขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับพี่ชายเลขโค้ดเบอร์ไปลุ้นเองได้นะครับสองร้อยแปดสิบบาทกะไหลเงินลงยาม่วงลงยาสีลงยามหาอำนาจครับนะฮะต่อมารายการต่อไปพี่ชายรายการที่แปดครับ โอ้โหรายการที่แปดเปิดออกมาเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมองค์ทองครับขออนุญาตตัดในรับชมกันนะพี่นะ นี่ฮะเดี๋ยวน้องให้รับชมครับโอ้โหแบล็คโรเดียมนี่ครับ สวยงามมากพี่นะครับเลขคุณเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวนะครับรายการนี้แบล็คโรเดียมลายทองแบ่งปันที่สามร้อยบาทเหมือนเดิมฮะจีวรขัดเงานะจีวรขัดเงานะพี่นะสามร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายราคาจองวัดเลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ลงยาเขียวเนี่ยทับจีวรส้มนี่ฮะ รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่เก้านะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบนะฮะ รายการที่สิบเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนน้ำทองนะฮะลงยาชมพูหน้าหลังครับจีวรส้มนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดมาลุยกันต่อพี่จ๋านี่ครับรายการที่สิบเอ็ดขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรครับหลังลงยาพระพรหมพี่ชายนี่ครับนี่ฮะงานคลาสสิกนะครับแบบลงยาแค่จีวรนะครับพี่ๆนะบางคนพี่ชอบนะแบบคลาสสิกนะครับนี่ฮะโอ้โหเหรียญสวยมากพี่ชายสำหรับรุ่นนี้นะครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าด้วยพี่ชายนะครับขอแบ่งปันให้พี่ด้วยนะสองร้อย แปดสิบบาทนะครับเลขเก้าขอสองร้อยแปดสิบบาทพี่ชายนี่เอาไปฮะสวยๆเลยพี่ชายรายการที่สิบนะฮะ ไอ้สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาแดงฮะเดี๋ยวมาลุ้นเลข code number กันพี่จ๋านี่ครับ เลข code number องค์นี้ครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะครับมาดูเลข code number ไปพร้อมๆกันจ้ะเลข code number องค์นี้ฮะ โอ้โหเลข code number หมายเลขตองหกครับรายการที่สิบสองฮะนี่ฮะเอาไปพี่ชายรายการนี้เลข code number ตองหกนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับมาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการที่สิบสามนะครับส่วน อี พี พรุ่งนี้ก็จะเป็นอ่าตอนเช้าก็จะเป็น อี พี สุดท้ายของรุ่นนี้แหละนะครับก็ที่เหลือก็จะเป็นอัปเดตกันต่อนะครับ นะฮะ มาฮะรายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูหลังเรียบติดมวลสารสามแบบฮะด้านหลังปิดพระปิดตาด้วยผงทองคำแท้พุทธคุณหนึ่งร้อยแปดนะครับผงงาช้างเลข code number หมายเลขสิบสี่ปิดพระปิดตาด้านหลังด้วยรายการนี้ขอห้าร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่สิบสามฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการรองสุดท้ายพี่จ๋านี่ครับรายการที่สิบสี่รายการรองสุดท้ายครับรายการที่สิบสี่เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนน้ำทองฮะลงยาหน้าหลังพิเศษกันไปเลยพี่ชายสำหรับรายการนี้ฮะมาลองรับชมดูพี่เลข code number หมายเลขอะไรพี่โอ้โหเลข code number ครับหมายเลขแม่ทัพครับพี่ชายรายการที่สิบสี่รายการนี้น้องขอสามร้อยบาทพี่ชายลงยาหน้าหลังคุ้มท่วมพี่นะฮะเนื้อมหาชนวนน้ำทองครับต่อมารายการสุดท้ายครับพี่รายการที่สิบห้าครับ อี พี ไปองค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับนะเดี๋ยวส่วนพรุ่งนี้เช้าเรามาลุยกันต่อสำหรับรุ่นนี้นะเปิดตอนสุดท้ายครับนะรายการนี้เปิดขึ้นมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้า รายการที่ห้าเนื้อทองแดงลมดำหลังเรียบเลเซอร์เนี่ยฮะโอ้โห เลเซอร์ช้างสามเสียนพี่ เฮ้ยสวยมากนะครับสวยมากพี่ นี่ฮะ โอ้โหยอมใจครับ ยอมใจจริงพี่นะสวยงาม นี่ฮะ โอ้โห เลขคนต้องเบอร์หมายเลขห้าครับรายการนี้นะเลเซอร์สวยมากพี่ตรงนี้ เหมือนสามมิติเลยพี่ชายรายการนี้ผมขอแล้วกันนะห้าร้อยห้าเอ้ยขอหกร้อยอะพี่ขอห้าสิบนะขอหกร้อยพี่จบให้นะครับรายการที่ห้าเดี๋ยวเปิดกันต่อนิดนึงพี่นะเอาสักอ่าสิบแปดรายการแล้วกันนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะ รายการที่สิบหกนะเดี๋ยวเปิดสิบแปดรายการนะพี่นะ รายการที่สิบหกเปิดมาพี่โอ้โห รายการนี้ฮะ เนื้อมหาชนวนน้ำเงินเนี่ยเจ้าน้ำเงินพี่หน้ากากชุบทองครับ ผิวสวยนะเจ้าน้ำเงินเป็นเนื้ออีกเนื้อที่ผมชอบนะพี่ดูฮะเหลือบเหลือบไหมเหลือบเหลือบน้ำเงินนะพี่นะเลขคนเบอร์หมายเลขสิบเก้าฮะรายการนี้เอาไปพี่นะสองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบหกนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดจ้านะฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะโอ้โห รายการนี้นวะโลหะนี่ครับลงมวลสารผงทองคำแท้ นี่ฮะ ผงทองคำแท้นี่เกิดขึ้นกับการตะไบนะการตะไบทองคำนะพี่นะที่เขาตะไบตะไบเอาตะไบเอาให้ออกออกแบบเศษผงนี่ครับนี่ครับผงทองคำแท้พี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าฮะเอาไปห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้โหนะ คลาสสิกพี่ชายนะครับต่อมารายการท้ายครับรายการที่สิบแปดพี่จ๋ารายการที่สิบแปดน้องขออนุญาตเปิดนะครับนะสำหรับองค์สุดท้ายของ อี พี กลางวันนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ตอนเปิดพรุ่งนี้นะตอนเช้าตอนเย็นก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะฮะรุ่นไหนเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับมาฮะองค์ที่สิบแปดรายการสุดท้ายของ อี พี กลางวันนี้ฮะรายการนี้เปิดขึ้นมาพี่เป็นเนื้อชุบทองพ่นทรายจ้านะครับลงยาม่วงนี่นะลงยาม่วงมหาอำนาจนี่ฮะเลขคนเบอร์เดี๋ยวพี่ไปลุ้นเอานะผมขอให้สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายกับรายรายการชุบเงินชุบทองนะครับสำหรับนี้ต้องแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะครับสำหรับนี้กลับขอบพระคุณที่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ